สัคคีกาเมจะรูเปกิริสิขรตเตจันตลิเควิมาเนทีเปรัตเทจะคาเมตรุวนะคหเนเคหวัตถุมิเขเต ภุมาจายันตุเทวาชลทลวิสเมยขคันธคนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตา ภูมิเทวดารุกขเทวดาอากาศเทวดาพระแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ปกปักรักษาประดิษฐานอยู่ณจอมปลวกสถานที่แห่งนี้ ขอให้ท่านจงรับรู้รับทราบข้าพเจ้านายชาตรีปุยันจิตได้นำขันธ์ห้า ดอกไม้ธูปเทียน มาบูชาสักการะท่าน เพื่อ วัตถุประสงค์ในการขอโชคลาภ งวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามนี้ หากข้าพเจ้ามีโชคลาภมีดวงสมความมุ่งมา่ปรารถนาแล้ว ขอให้เจ้าที่เจ้าทางพระแม่ธรณีเทวดาอารักษ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้ธูปที่ข้าพเจ้าจะจุดเสี่ยงทายนี้ ปรากฏเป็นเลขนิมิต งวดประจำวันที่หนึ่ง ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามรางวัลที่หนึ่งด้วยเถิดสาธุ ขอให้สำเร็จผลสมความมุ่งมั่นปรารถนา รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนี้ด้วยเถิด แล้วก็หากท่านผู้ชม ได้ชมคลิปวิดีโอนี้ในช่องครัวไทยบายวาด แอนพ่ออุ้ม ก็ขอให้ท่านใดที่มีโชคและมีลาภ สั่งสมบุญมาเต็มที่ ก็ขอให้ มองเห็นตัวเลขเป็นนิมิต ขอให้มีโชคลาภโดยทั่วกัน นี่คือองค์จอมปลวกนะครับ ด้านบนนี่มองมองไปก็ คล้ายหงอนพญานาคเหมือนกันนะ
อืม
นี่นะครับ เห็นไหมครับ ไปก็คล้ายๆองค์หงอนพญานาคเหมือนกันนะครับก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ คลิปนี้แอดมินก็ ลองมาขอพึ่งบุญบารมีของท่าน ท่านผู้ชมท่านใดที่ มีโชคมีลาภ นี่ก็ใช้ธูปเสี่ยงโชคนะครับ ใช้ธูปมาเสี่ยงโชค แล้วก็เป็นครั้งแรกของผมด้วยนะครับ ที่มา ขอโชคลาภกับ จอมปลวกปราสาทนะครับถือว่าตามความเชื่อนี่เป็นปราสาทของพระแม่ธรณีนะครับ ก็ดูกันเอาเองนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองดูเอานะครับเลขตัวแรกนี่ออกมาแล้ว จะมองกลับหน้ามองกลับหลังมองเป็นยังไงก็อยู่ที่ ตาใครตามมัน
ก็ช้าง
สาธุสาธุ ก็ตามความเชื่อนี่ต้องบอกว่า ถือว่าศักดิ์สิทธิ์นะครับถ้าตามที่ใครได้อ่านประวัตินะครับนี่จอมปลวกที่เป็น เนื้อดินเนื้อปราสาทนะครับที่เป็นโทนสีดำแบบนี้นะครับ ถ้ากลางวันนี่ยิ่งดูชัดนะครับมองมานี่จะตัดกับเสาไฟฟ้านี่เลยครับเห็นไหมครับสีจะตัดกันเลย นะครับแล้วข้างบนก็มี ลักษณะที่แปลก นะครับคล้ายๆเศียรหรือว่าหงอนของพญานาคเหมือนกันนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ความเชื่อนะ วันนี้ผมไม่ได้เอาแป้งมาทานะครับเพราะว่าต้องการให้รักษา ธรรมชาตินะครับก็เลยเอาใช้ดอกดาวเรืองมาโปรยบูชาท่าน รวมถึงเอาขันห้านะครับมา บูชาแล้วก็ใช้ธูป
ตรงที่ดีแน่เลย
ใช้ธูปไอ้ไข่นะครับนี่ขันห้านะครับ ดอกไม้ธูปเทียนนะ
อืม
เดี๋ยวพอเลขได้ ธูป โชคลาภของไอ้ไข่นะครับผมใช้ โชคลาภของไอ้ไข่นะครับมาขอ ก็ ถ้าได้แล้วสองตัวเดี๋ยวจะเอา ได้ครบสามตัวแล้วนะครับก็จะเอาขันห้า ย้าย ลงที่ภาชนะที่เป็นธรรมชาตินะครับ ถวายให้กับท่านไป ตัวที่สองก็เริ่มมาค่อนข้างชัดนะครับ ก็มองดูกันเอานะผม ให้ท่านผู้ชมดูด้วยตาตัวเองนะครับ เดี๋ยวเราตั้งรูปก่อน ตั้งที่รูปก่อน นะชาลิติเปียมะมะนะชาลิติเปียมะมะนะชาลิติเปียมะมะ ตัวที่สามกำลังมาแล้ว ขอพึ่งบารมีของพระแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานณ ปราสาทเจดีย์จอมปลวกแห่งนี้ ได้ให้โชคให้ลาภรางวัลก้อนใหญ่รางวัลที่หนึ่งของงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนี้เลย ก็จะได้มาทำบุญอุทิศไปให้ท่านด้วย รวมถึง จะได้ทำบุญ ทำนุบำรุงบวรพระพุทธศาสนาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเสริมสร้างบารมี ให้กับพระแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในโอกาสต่อไป ตามอัตภาพของตนของตน ท่านผู้ชมก็ลองดูกันเอานะครับวันนี้ผมก็ซูมจน สุดแล้ว ตัวสุดท้ายกำลังจะมานะครับก็ ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยไปด้วยกัน เปิด ไอ้นั่นดิเปิดไฟ อ่ะธูปกำลังจะไหม้ เป็น วาระสุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ดูกันเอานะครับ วันนี้แอดมินสองคนยอมเสี่ยง อ่ะ เดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับก็กลับหัวกลับหางกันเอาเองนะครับท่านผู้ชมนะ ก็เป็นไปได้ทั้งหมดนะครับ ตาดีได้ตาร้ายเสียบุญใครถึงก็ ขอให้โชคดีมีชัยนะครับโชคดีมีลาภอ่ะเดี๋ยวเราทีนี้เราก็จะ เอาขันห้า เปลี่ยนใส่ภาชนะที่เป็น วัสดุธรรมชาตินะครับถวายท่าน
แล้วธูปไว้นี่เหรอ
อันนี้แหละก็ตรงนี้ สาธุสาธุสาธุนะชาลิติเปียมะมะนะชาลิติเปียมะนะชาลิติเปียมะมะสาธุ นะครับท่านผู้ชมก็ น่าจะ สำเร็จผล กับการ บูชา ขอโชคลาภกับจอมปลวกปราสาทของพระแม่ธรณี เจ้าที่เจ้าทางภูมิเทวดาลุกขเทวดาอากาศเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอให้สำเร็จผลขอให้สำเร็จผล เราจะได้มาทำบุญซื้อผ้าสามสีเจ็ดสีมาถวายท่านในโอกาสต่อไปขอให้ทุกท่านโชคดีครับ